มีความสำคัญยิ่ง รวมทั้งลดผลกระทบและความขัดแย้งระมูลในการดูแลป้องกันให้กับช้างป่าตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทั้งสิ้น 50 ไร่ และมีกิจกรรมย่อยอีก 7 กิจกรรมประเทศไทย ศูนย์บริการโครงการจัดพัฒนาที่ดิน
เชิญค่ะครั้งที่หนึ่งค่ะถ่ายภาพค่ะ เรียบร้อย
ความสว่างเล็กน้อยนะครับ
ก็เดินขึ้นหน้ามาบนขึ้นหน้ามาเดินมาเดินมาทุกคนเดินมา
เดี๋ยวถ้าเกิดมีการฝนตกเกิดขึ้นเนี่ยพวกเราจะเฉอะแล้วก็เหนอะหนะไปหมดนะครับ
เดินมาสวยค่ะเดินมาเดินมา
เราจึงเลือกที่จะเป็นหว่านเมล็ดพันธุ์พืช
ตะกร้าน้องเดินมา ขวาหันไปเลยค่ะนั่งนั่ง
ปลูกหญ้า
น้องๆดูต้นไม้ไปไม่ต้องสนใจใคร ไม่มีขอช้าช้า ผู้การช้าๆนิดนึงพี่เพียวด้วยระวังระวังโดนหัว
ก็ไม่เป็นไร ไม่สวยหรอก ไม่สวยหรอก ขอใช้มือขวา
ทุกคนคะขอค้าง เลยค่ะค้าง หนึ่งสองค้างนะคะผู้การ นั่งนะสู้นะลูกนะโกยแรงๆเลยค่ะ ช่วยกันค่ะโกย
เนี่ยเดินอย่างนั้นพอผลนี้โอ้โหแบบ
วางเลยค่ะวางเลยค่ะ ส่งมาส่งมาส่งมาวางเลยค่ะ วางเลยค่ะวางเลย
วันนี้เรามีทั้งหมด 7 กิจกรรมด้วยกันค่ะ และ
พี่ทหารหลบเลยค่ะเร็วหลบเร็วทหารทหารหลบเลยทหารหลบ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 